สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพอๆกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมๆพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี ทุกๆคนมากินน้ำตกจ้าน้ำตกหมูแซ่บๆแต่ว่ามื้อนี้ <laughs> อ้อมคิดอยากกินแบบขมๆเนาะแต่ว่าบ่มีงัวมื้อนี้เอาหมูมาแทนก็เลยใส่ดีลงไปนำโอ้ยจะเข็ดส่งใดดอกอ้อมแต่ว่าก็แซ่บเด้ค่ะน้ำตกใส่กับดีน้ำตกหมูใส่ดีขมๆป๊าดแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อนี่นะแซ่บจ้าอืมขมอำลำคิดอยากแนวใดก็เฮ็ดไปโลดจ้าบ่มีขีดจำกัดหยังดอกสำคัญก็คือเรากินแล้วเราแซ่บโอ้ยเสียงเพลงเขาเมื่อกี้บ่รู้ว่าสิติดแดงบ่เด้อก็เลยหยุดวิดีโอไว้เมื่อกี้เสียงเพลงโทรศัพท์โทรมายามเรากินเนาะ <laughs> คนก็ได้เขาก็บ่รู้ว่าเรากำลังเฮ็ดคลิปอยู่เราก็บ่รู้ว่าเขาสิโทรมายามนี้คือกันบ่แม่นโทรศัพท์อ้อมเดะล่ะ อืมแซ่บอีหลีขมขม อืมน้ำมูกก็สิไหลแล้ว <coughs> เผ็ด อืม อ้าว ลืมกินแตง หมดเฮือนเหลือแตงหน่วยเดียวจ้ะ เผ็ดเผ็ดน้ำมูกไหล <coughs> อืม ว่าแม่นบ่หลายก็หลายอยู่เด้อจ้ะ <coughs> เผ็ด แล้วก็แซ่บนำเนาะจ้ะเนาะ สิบกว่านาทีแล้วนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกการแชร์คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทั่วโลกทุกๆประเทศที่เข้ามารับชมคลิปให้กำลังแรงใจอ้อมๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะพบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีจ้า